ต่อนะครับแล้วก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับที่คอลัมน์หมายเลขเจ็ดวันนี้นะครับมาติดตามการเปิดพื้นที่ทางความคิดให้กับเยาวชนไทยในการร่วมกันทำกิจกรรมต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันติดตามกับคุณสมโภชน์ โตรักษาเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหากพูดถึงสภากาแฟนะครับคุณผู้ชมก็คงจะนึกถึงสถานที่ที่คนสูงวัยใช้พูดคุยเรื่องปัญหาการบ้านการเมืองกันนะครับแต่ว่าคอลัมน์หมายเลขเจ็ดนำเสนอวันนี้สภากาแฟในแบบของวัยรุ่นนะครับเขาใช้พูดคุยเรื่องของปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและแนวทางการแก้ไขปัญหานี้ให้กับสังคมไทยครับติดตามจากรายงานของคุณนิชารีพัฒทองครับ
หลายคนคุ้นเคยกับสภากาแฟ สถานที่ที่เราไปพบปะพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดต่างๆ ทั้งสังคมและการเมือง จะดีแค่ไหน หากกลุ่มวัยรุ่นหรือเยาวชน มีพื้นที่ของพวกเขาเอง เป็นร้านกาแฟเล็กๆ ที่สามารถร่วมกันเป็นเจ้าของบริหารร้าน และยังใช้พื้นที่รวมตัวสร้างเครือข่ายทำความดีเพื่อสังคม โดยเฉพาะการเสนอวิธีแก้ปัญหาที่หยั่งรากลึกในสังคมไทยมานาน อย่างการแก้ปัญหาคอร์รัปชัน ไม่เกินหนึ่งปีนับจากนี้ ร้านกาแฟคอร์รัปชันฉันไม่ขอรับ หรือ Refuse to Corrupt Cafe จะเป็นสถานที่และเวทีความคิดให้กับกลุ่มเยาวชนต่อต้านคอร์รัปชัน ซึ่งมีเครือข่ายเยาวชน นักเรียน นักศึกษา เป็นสมาชิกมากกว่า หกพัน คน ใน เก้าสิบ มหาวิทยาลัยทั่วประเทศไทย โดยจะก่อสร้างสองสาขาแรก เริ่มที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เมื่อพูดถึงพื้นที่หรือเวทีความคิดสำหรับกลุ่มเยาวชนเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน เรารับรู้ถึงความตั้งใจและกระตือรือร้นของพวกเขาที่ต้องการลุกขึ้นมาสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับสังคมไทย
ว่าคอร์รัปชันเนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นปัญหาที่ฝังลึกในสังคมไทยอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะต่อต้านจริง ๆ ถ้าเยาวชนไม่มีส่วนร่วมเนี่ยไม่มีทางเลยที่เราจะสามารถต่อต้านได้
คุณผู้ชมคะและนี่คือเสียงสะท้อนจากกลุ่มเยาวชนต่อต้านคอร์รัปชันค่ะ พวกเขาจะเป็นพลังที่สำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป ซึ่งทางภาคเอกชนและองค์กรระหว่างประเทศก็เห็นความสำคัญนะคะ จึงได้ร่วมมือกันเปิดพื้นที่ให้พวกเขาสามารถพัฒนาเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันที่แข็งแรงต่อไปในอนาคตค่ะ คุณผู้ชมอาจสงสัยว่าร้านกาแฟจะช่วยให้เยาวชนมารวมตัวกันแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันได้อย่างไร ลองฟังความคิดของน้องคนนี้ค่ะ
นะคะนักศึกษาที่ศึกษาอยู่เนี่ยมักจะแบบขาดกาแฟไม่ได้ค่ะไม่ว่าจะอ่านหนังสือหรือเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นกาแฟเนี่ยจะอยู่ในส่วนหนึ่งชีวิตของประจำวันของนักศึกษาแน่นอนนะคะก็เมื่อแบบเหมือนเป็นศูนย์รวม meeting ของนักศึกษาด้วยกันเองด้วยค่ะ
ความคิดนี้สอดคล้องกับความตั้งใจของคุณลุค สตีเวนส์ผู้ประสานงานองค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทย ที่อยากให้ร้านกาแฟคอร์รัปชันฉันไม่ขอรับ เป็นเวทีศูนย์รวมความคิดของเยาวชน เพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนสังคมไทย ให้ร่วมมือกันต่อต้านคอร์รัปชัน
The whole concept is to create a space for the youth. This is a space for the youth created by the youth. We want the anti-corruption cafes to be the so-called nerve centers of anti-corruption.
เราคนไทยคงนิ่งเฉยต่อภัยร้ายนี้ไม่ได้อีกต่อไป เพราะข้อมูลจากผลวิจัย เอ แบค Poll ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่า เยาวชนไทยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าการทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องปกติธรรมดาและยอมรับได้ หากตนเป็นฝ่ายได้ประโยชน์ ตอกย้ำความวิกฤตด้วยดัชนีวัดการคอร์รัปชันขององค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พบว่าประเทศไทยไม่เคยสอบผ่านคะแนนความโปร่งใส โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราได้เพียงแค่ สามสิบห้า คะแนนจาก หนึ่งร้อย อยู่ในลำดับที่ หนึ่งร้อยสอง จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยังพบด้วยว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ร้านกาแฟคอร์รัปชันฉันไม่ขอรับ เป็นอีกโครงการที่สำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ดี พี ริเริ่มให้มีขึ้น โดยหวังปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนไทย ภาคเอกชนอย่างองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเล็งเห็นถึงปัญหานี้เช่นกัน จึงร่วมมือกับโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติทำโครงการร้านกาแฟเพื่อสังคม โดยคุณประมลสุธีวงศ์ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเชื่อมั่นว่าเยาวชนจะเป็นส่วนสำคัญในการต่อสู้กับการทุจริตคอร์รัปชัน
เราต้องการจะปลูกฝัง เยาวชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษาเนี่ยให้มีจิตสำนึกในเรื่องนี้นะฮะถ้าเผื่อตัวเขาเองเนี่ยสำนึกแล้วเนี่ยครอบครัวเขารอบๆตัวเขาก็จะเป็นสิ่งที่เขาสามารถจะเข้าไปช่วยทำให้ทั้ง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 หมดเนี่ยดีขึ้น
เยาวชนไทยเราอาจมองว่าพวกเขาเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆในสังคม แต่ก็เป็นจุดเล็กๆที่มีพลังมหาศาลทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ เพราะการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันจะสำเร็จได้นั้น คนไทยต้องร่วมมือกัน
For this, we need to have everybody on board. It's not only the few students who go to the Refuse to be Corrupt cafes. If they are all on board, then I think we will have a successful initiative.
So everybody has to be a part.
Everybody has to be uh, on board and everyone has to refuse to be corrupt.
คุณผู้ชมครับทุกปัญหาของบ้านเมืองนะครับแก้ไขและสำเร็จได้นะครับด้วยความร่วมมือจากคนไทยทุกๆคนนะครับเพราะนี่คือบ้านเมืองของเราประเทศไทยนั่นเองครับสวัสดีครับ
ต้องร่วมมือกันนะครับในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ